Magnet อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ออก A นะคะ ออกทางออก เอ สอง เนาะ แล้วก็เลี้ยวขวาตรงไปเลย ไม่ต้องเปิด Google Map นะ ใช้เดินตามแรงศรัทธา อู้ยาอุ้ยน่ารักจังเลยรถ น่ารักมาก นี่ถึงแล้วแน่นอนทางเข้าแบบนี้ทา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 เข้าหมดเลย ตรงแปะตรงนี้นะ ข้างหน้าเขารับหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น credit card Union Pay Mastercard เอ่อ Alipay WeChat Pay แล้วก็เงินสดรับหมดเลย แต่ว่าต้องใช้พาสปอร์ตด้วยนะคะ ถ้ามาต้องพกพาสปอร์ตด้วยนะคะ จากที่สังเกตนะ ถ้าเป็นคนที่เนี่ยเขาใช้แค่บัตรประชาชนเขาอะติดเข้ามา แต่ว่าเรานักท่องเที่ยวนะ ก็ต้องซื้อบัตรนะคะ ยี่สิบแปด หยวน ข้อห้ามในการเข้าไปนะคะ ห้ามขับรถ ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามทิ้งของมั่วซั่วนะคะ แล้วก็ห้ามเด็ดดอกไม้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยห้ามนะคะ แล้วก็ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วยนะคะ ตอนนี้นะเราอยู่ตรงนี้ เราเดินเข้าไปเราจะเจอกับอันนี้ก่อน แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็ไปทางนั้น แล้วก็ไปทางนู้น แล้วก็ค่อยอ้อมกลับ โอเค ประมาณนี้ ไปดูว่าเขาทำกิจกรรมอะไรกัน ดูครึกครื้นมากนะ สังเกตได้ไม่ยากเลย โอ้โห คนที่นี่คือแข็งแรงมาก ทุกคนดู อื้อหือ แปะงัดข้อ โอ้ my god สดชื่นมาก อ้อ วันนี้นะคะเป็นวันธรรมดานะ แต่นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะ เพราะฉะนั้นนะ plan ดีๆนะคะ ว่าจะมาช่วงเวลาไหนวันไหนเนาะ ดูคนดิ แต่ไม่แน่ใจว่าวันเสาร์อาทิตย์จะเยอะกว่านี้หรือเปล่านะ เฮ้ย หอตรงนี้นะคะ เสาเสาต้นแดงแดงสดเนี้ย มันจะมีสิบสองต้น แล้วก็ลายแดงอ่ะ มันจะมีสี่ต้น คืออันเนี้ยมันมาเพราะสิบสองต้น เพราะว่าเป็นสิบสองเดือนนะคะ แล้วก็สี่ต้นเพราะว่า มีสี่ฤดูนะข้างใน ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปโซนอื่นกันต่อดีกว่า ว่าโซนอื่นจะเป็นยังไงนะคะ เดินมานิดนึงนะคะ แล้วก็จะเจอร้านขายของที่ระลึกอยู่ในนี้ ดูสิ มีนี่ด้วย โจ๊กเกอร์ <laughs> น่ารักมากทุกคน ของฝากวันนี้ จิ๊กซอว์น่ารักมากเลยทุกคน ให้น้องๆฝึกต่อเนาะ นี่เป็นกระบอกก็มี magnet อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ เป็นรูปสแตมป์นะ สองศูนย์สองสี่ด้วย ราคา ห้าสิบเก้า หยวน สวยมากทุกคน นี่ อันนี้ ห้าสิบเก้า หยวน อันนี้แพงกว่าข้างนอกนะ แพงกว่าถนนเฉียนเหมิน มีกล่องสุ่มด้วยจ้า กล่องสุ่ม จงหัว ว่าจะได้อะไร โอ้ โห นี่สวยมาก สามพัน สามพันกว่าหยวน นี่เป็นรูบิก ตรงนี้มีร้านขายขนมเนี่ย 你好，冰淇淋，冰淇淋，粉红是草莓了。
草莓芒果椰奶巧克力。
ยี่สิบแปดหยวน อันนี้อร่อยกว่าที่ Summer Place นะ Summer Palace ของที่เทียนถานอะ ยี่สิบแปดหยวนเท่านั้น เรากำลังจะเข้าไปอีกประตูหนึ่งนะคะ โอ้ โอ้ เข้ามาแล้ว ถ้าใครมากับคณะทัวร์นะคะ แนะนำให้เกาะกลุ่มกันดีๆเนาะ เพราะว่าเยอะมากนะคนอะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้สำคัญนะคะ ของที่ปักกิ่งนะคะ ลายข้างในคือสวยมากนะทุกคน ทุกคนดูลายต้นไม้ดิ สวยมาก มีร้านขายของฝากแล้ว ไปดูกันว่ามีอะไรกันนะคะ นี่ข้างหน้าเขาจะติดป้ายเลยนะคะ ว่ารับ เอ่อ เครดิตการ์ดอะไรบ้าง Visa UnionPay Mastercard เนาะ แล้วก็ Alipay WeChat แล้วก็เงินสดนะคะ อุ๊ย น่ารัก เคสมือถือ ยี่สิบเก้า ร้อยหกสิบเก้า อันนี้คืออะไร อืม อันนี้ห้าสิบเก้า โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ ชุดชา สวยมาก แก้วชาคือสวยมาก อันนี้ที่เปลี่ยนหัวตัวปั๊มนะคะ มันจะเป็นแบบเล็กๆ อย่างเงี้ย น่ารักมาก อันหนึ่งประมาณหนึ่งเซนนะ หนึ่งคูณหนึ่งเซน นี่พวงกุญแจ เลโก้นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบหยวน ข้างในนี้ก็จะมีร้านอาหารนะ อันนี้อาหาร จูซี่ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ไอติม ถ้าใครหิวน้ำ หิวขนมอะไรเงี้ย ก็ตรงนี้ก็มี จุดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ไอติม ตอนนี้นะคะ เราอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูสองอันนี้กัน
全价票一人，全价票全价票一人，全价票一人，全价全价票一人，联票一人，
โอ้โห
票一人一人。
ไปซ้ายก่อน ไปซ้ายก่อนแล้วกัน โอ้โหว้าว สวยมาก โอ้หลังคานี่แบบเป็นลายหรือเปล่าเนี่ย คือสวยมากเลยอะ ตรงนี้นะคะ คนเขามาลองเสียงกันว่าเสียงสะท้อนจริงหรือเปล่า ออกมาแล้วนะ พอออกมาเราก็แค่หันหลังใช่ปะ เราก็จะเจอกับลานกว้างนะ ไปไปดูประวัติกันว่าเป็นยังไง อืม ว้า โห มันใหญ่มาก ใหญ่กว่าที่ ดูในรูปอีกอะ มันใหญ่จริงๆอะ โอ้โห พื้นนี่คือเก่าแก่มากเลยนะเนี่ย แบบค่ะ โอ้ สวยมาก ลานเป็นลานกว้างมากเลยนะทุกคน ที่สำคัญคือสะอาดมาก ตรงนี้นะคะก็คือสามารถ อ่ะ เข็นรถเข็นขึ้นมาได้เนาะ สถานที่ตรงนี้นะ ข้างบนนี่คือ <laughs> แท่น ไอ้นี่นะ บูชายัญ นี่ ต้องเข้าแถวขอพรนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแท่นบวงสรวงนะคะ บนเนินรูปวงกลมอะค่ะ จะมีแผ่นหินอยู่นะคะ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของตรงนี้เลยนะคะ เป็นตัวแทนของหัวใจแห่งฟ้าค่ะตรงนี้ ไว้สมัยก่อนนะคะ เขาจะใช้ เอ่อ การทำพิธีบวงสรวงฟ้าดิน แล้วก็คือมีความสำคัญมากสำหรับในยุคสมัยก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนนะ ในการขอฝนฟ้าให้ตกต้องตามฤดูกาล ผลผลิตอุดมสมบูรณ์รวมถึงการเกิดภัยธรรมชาติต่างๆนะ ไม่ว่าจะภัยแล้งหรืออุทกภัยก็ตามนะ เขาจะจัดพิธีตรงนี้เพื่อขอความกรุณาจากเบื้องบน เพื่อบรรเทาภัยให้ลดลงนะ โดยจักรพรรดิจะเสด็จลงมาตรงนี้นะคะ ประกอบพิธีณตรงนี้เลยนะ ปีละสองครั้ง ในช่วงฤดูใบไม้ผลิกับฤดูหนาวเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีก ที่หนึ่งก่อนนะคะ ก่อนที่จะออก ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้ว เมื่อเช้าเรามาถึงนี่ก็ประมาณแปดโมงครึ่งเนาะ ใช้เวลาไปสองชั่วโมงกว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไป
双环万寿亭，走，出来以后那边走。
นะคะ อ๋อ ใหญ่มาก ข้างขวาจะเป็นระฆังนะ ว้าว ใหญ่มาก เข้าไปตรงนี้กัน อ๋อ อันนี้ก็เป็นลานกุหลาบนะคะ แต่ว่า ช่วงนี้มันเป็น <laughs> winter นะ น้องๆยังไม่บานกันเนาะ ถ้าทุกคนมาแบบช่วงฤดูใบไม้ผลิตรงนี้น่าจะแบบ เยอะอยู่นะ แล้วโซนตรงนี้น่าจะสวยมาก ตรงนี้ อันนี้คือ Chinese Rose Garden นะ ถ้าบานขึ้นมานะ จะสวยขนาดไหน อุ้ย คน บนนั้นรังนกใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ธรรมชาติมากๆ เดี๋ยวเราเดินทางออกทางนี้นะ แวะกินอะไรก่อนนะ ดูว่ามีอะไรกิน น่ากินจังเลย กินอะไรดีอะ ข้างในร้าน อุ้ยนี่น่ารัก เทียนทัน แล้วก็เป็นอันเนี้ยนุ่มๆ หกสิบเก้า อู้ อันนี้สวย ถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี Facebook YouTube Lemon Egg TikTok ทุกช่องทางเลยนะคะ I am YUUMIN U สองตัวนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ 在哪？อ๋อ在这边。อ๋อ ใช่ริมเป นี่แวะกิน ก่อนที่จะเดินทางกันต่อนะคะ ตรงเทียนหานจะมีห้างห้างหนึ่งเนาะ แล้วก็มีศูนย์อาหารอยู่ข้างใต้นะคะ น่ากินมาก
四十七号吗？
四十七号。
四十七是吧？
是。
小心烫点，
อ่ะ
上面有勺子。
อืม เราตอนนี้เราอยู่ภายในศูนย์อาหาร ห้างเยื้องกับเทียนถานนะคะ ทางเข้า ข้างล่างเนี้ยมีของกินเยอะมาก มี โยชิโนยะ ซับเวย์ แล้วก็ร้านอาหารอินเดีย อาหารจีนต่างๆเยอะมากนะ เราลองกินอะไรง่ายๆนะ เป็นเกี๊ยวหมูกุ้งนะคะ เกี๊ยวน้ำ อันเนี้ยราคาอยู่ที่ ยี่สิบหกหยวน ร้อยกว่าบาทนะ น้ำใสมาก เดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะ ของกินอยู่เยอะอยู่นะคะ ร้อนมาก อืม อืมอืมอืม มันเป็น น้ำซุปกุ้งแห้ง อันนี้มีกุ้งแห้งด้วย อร่อย แล้วถ้าเกี๊ยวแบบเค็มๆอ่ะ หมูต้องหมูว่าเค็มๆ ตรงกุ้งมันจะหวานๆ เพราะมันมีหมูกุ้งอ่ะ แป้งแบบ แป้งเกี๊ยวคือ หอมมาก ใสๆอ่ะ มันไลท์ๆอ่ะทุกคน มัน มันดูแบบ ไม่มีกระเทียมเจียว ไม่ต้องใส่อะไรอ่ะ นี่ค่ะ ก็คือเดินข้ามถนนไปเนาะ แล้วห้างจะอยู่ตรงนี้ ข้างล่างที่บอกมีซับเวย์ตรงนั้นนะเห็นปะ มีซับเวย์ มีแมคโดนัลล์ มีของ อุ้ย เหมือนฝนตก ฝนตก